สำหรับอินเดียคือหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจที่สุดในโลก เพราะพวกเขามีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ ตั้งแต่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงเรื่องที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้คนเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราพูดถึงอินเดีย ในสายตาของคนไทยบางกลุ่ม คงได้แต่เบ้ปาก เพราะมีภาพมายาคติ และก็ภาพจำที่ฝังหัว ทั้งเรื่องของความสกปรก กลิ่นกายที่ชวนให้ปวดหัว อาบังขายโรตี และขายถั่ว หรือแม้แต่ภาพคนยากคนจนที่วิ่งขอเงินกันให้วุ่น ซึ่งภาพจำแบบนี้นะครับ เราเนี่ยก็มักจะเห็นจากวิดีโอในโลกโซเชียลมีเดียที่ถูกเผยแพร่ออกมาให้เราได้รับรู้ แต่ในวันนี้ผมมีเรื่องราวความจริงที่น่าสนใจที่ทุกคนนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน และเราก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปในประเทศอินเดีย โดยเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญชนของชาวอินเดียทุกคน ซึ่งความจริงเกี่ยวกับประเทศอินเดีย มันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ อินเดียมี หก ฤดูกาล สำหรับประเทศอื่นในโลกนั้นมีเพียงแค่ สาม หรือ สี่ ฤดูกาล ได้แก่หน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว หรือบางประเทศอาจจะมีฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าในอินเดียนั้นมีถึง หก ฤดูกาลด้วยกัน ได้แก่ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูมรสุม และก็ฤดูก่อนฤดูหนาว คนอินเดียกินมังสวิรัติมากที่สุดในโลก โดยประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรรับประทานเจหรือว่ามังสวิรัติมากที่สุดในโลก โดยคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด เนื่องจากชาวอินเดียส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู พวกเขาจึงนิยมกินพืชมากกว่าเนื้อสัตว์ เพศที่สามในอินเดีย ในประเทศอินเดียนั้นคำว่าฮิจราใช้เพื่ออ้างถึงคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนข้ามเพศหรือสาวประเภทสอง คำว่าฮิจรานั้นมีบันทึกเอาไว้ในอนุทวีปอินเดียมาตั้งแต่สมัยโบราณ และในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ ศาลฎีกาของอินเดียก็ได้ยอมรับคนข้ามเพศว่าเป็นเพศที่สาม การแสวงบุญ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน สำหรับผู้แสวงบุญชาวฮินดูคือการรวมกลุ่มของมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยกุมภเมลาถูกจัดขึ้นในอัลลาฮาบาดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สี่ มีนาคม ปี สองพันสิบเก้า และคาดว่ามีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน การแข่งกระดานที่ลากโดยวัวกระทิง สำหรับการเล่นเกมกระดานที่ลากโดยวัวกระทิง เป็นการแข่งขันกีฬาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านทางตอนใต้ของอินเดีย ในช่วงฤดูหลังเก็บเกี่ยว โดยพื้นสนามแข่งจะมีน้ำสูงประมาณข้อเท้า และผู้คนมากมายก็จะมาดูการแข่งขันนี้ ที่ทำการไปรษณีย์แบบแปลกๆ ซึ่งในประเทศอินเดียนะครับ ที่ทำการไปรษณีย์อาจจะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคย อย่างเช่นที่ทำการไปรษณีย์ลอยน้ำที่สร้างขึ้นในเรือนแพแห่งนี้ สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ชนิดพิเศษ อินเดียเนี่ยมีสายพันธุ์สัตว์ที่หายากมาก และก็มีลักษณะเฉพาะบางอย่างที่ไม่สามารถพบได้ที่อื่น เช่นกบสีม่วงที่เป็นเอกลักษณ์และก็ดูประหลาดแบบสุดๆ การแต่งตัวของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ซึ่งหลังจากแต่งงานแล้วผู้หญิงก็จะใช้เครื่องประดับ สิบหก อย่างที่เรียกว่าโซล่าซิลิก้า เช่นจุดสีกลางหน้าผาก และก็การเจาะจมูกเป็นต้น เทพเจ้า สามร้อยสามสิบ ล้านองค์ ในประเทศอินเดียมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเป็นชาวฮินดู และศาสนาฮินดูก็มีเทพเจ้ามากถึง สามร้อยสามสิบ ล้านองค์ แน่นอนว่าจำนวนที่มากมายขนาดนี้ทำให้เทพเจ้าหลายๆองค์ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่สักการะนับถือของชาวฮินดู แต่ชาวฮินดูหลายคนเนี่ยก็แทบจะไม่รู้จักเทพเจ้าบางองค์เลย เพราะว่าพวกเขานั้นจำไม่ได้ รูปปั้นที่สูงที่สุดในโลก ในประเทศอินเดียได้รับการบันทึกว่ามีรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร และเป็นที่รู้จักในนามรูปปั้นแห่งความสามัคคี โดยรูปปั้นนี้แสดงถึงผู้นำการเคลื่อนไหวด้านอิสรภาพของอินเดีย อินเดียดินแดนแห่งทิป เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมและก็ธรรมเนียมสำหรับการไปเที่ยวต่างประเทศที่มักจะต้องให้ทิป แต่บอกเลยนะครับว่าที่ประเทศอินเดียโหดกว่านั้น เพราะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือเคลื่อนที่เคลื่อนไหวทำตัวอะไรก็ตามที มักจะมีคนอาสามาช่วยเหลือแทบจะทุกขั้นตอน ที่สำคัญก็คือเขาไม่ลังเลที่จะขอทิปจากเรา หรือทวงถามแบบตัวต่อตัวซะด้วย ต่อให้คนนั้นจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือชาวบ้านธรรมดาก็ตาม ซึ่งทางที่ดีแนะนำว่าให้เลือกปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือไม่ก็ลองหาแบงค์ย่อยเตรียมเอาไว้จะดีกว่า รับรองว่าเราได้ใช้อย่างแน่นอน การสลับแบงค์ที่เหนือชั้นของคนอินเดีย ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน การมีสติรอบคอบและการระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก โดยเฉพาะกับเรื่องเงินเงินทองทองที่ประเทศอินเดีย เพราะต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเองก็ตาม เราก็อาจจะโดนโกงไปแบบหน้าตาเฉย โดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเลยก็ได้ คนอินเดียชอบกล้อง หลายคนคงจะเคยได้ยินว่าคนอินเดียชอบเซลฟี่มากใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะมีคนไทยหลายคนที่ได้ไปสัมผัส ต่างพากันออกมาแชร์ประสบการณ์ว่า พวกเขานั้นชอบถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวมากๆ โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงนิวเดลี ไม่ว่าคุณเนี่ยจะถ่ายรูปกับเพื่อนในกลุ่ม ถ่ายกับแฟน หรือทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ มักจะมีคนอินเดียเนี่ยมาขอแจมเซลฟี่กับบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เสมอ จนบางทีเนี่ยพวกเขาถึงขั้นยอมรอต่อคิว เพื่อให้ได้เซลฟี่กับเราเลยก็มี รู้แบบนี้แล้ว หากใครที่จะไปประเทศอินเดีย ก็ต้องเช็คเสื้อผ้าหน้าผมให้เป๊ะปังเอาไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะไม่แน่ว่าคุณอาจจะเข้าขั้นฮอตจนต้องวิ่งหนีกล้องเลยก็ได้ สินค้าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าในประเทศอินเดียเมื่อเราเดินทางไปเที่ยว พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะมาเสนอขายให้กับเรา ต้องบอกเลยนะครับว่าสินค้าพวกนี้เขาจะขายให้เราแพงมากๆ ทางที่ดีเมื่อพ่อค้าแม่ค้ามาบอกราคาเนี่ยก็ให้เราต่อรองราคาไว้ก่อน ยิ่งถ้าใครมี skill การต่อราคาแล้วแล้วก็ขอบอกเลยนะครับว่าต่อราคาแบบหนักๆไปเลยแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในครั้งแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ขายหรือไม่สามารถลดให้ได้ก็ตาม แต่เชื่อเถอะนะครับว่าถ้าหากเราอดทนและหนักแน่น ผลที่ได้เนี่ยก็มักจะดีเสมอ ถึงสุดท้ายแล้วพวกเขาจะลดให้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าการที่เราไปซื้อราคาเต็มแบบไม่ต่อรองอะไรเลย อาหารอินเดีย สำหรับการกินอาหารต่างบ้านต่างเมือง ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายเราพอสมควร ซึ่งคนที่ประเทศเต็มไปด้วยอาหารอร่อยทุกตรอก ทุกซอกทุกซอยอย่างประเทศไทยของเรา ถ้าหากได้ไปที่อินเดีย แม้ว่าจะไปกินอาหารไทยที่ประเทศอินเดียก็ตาม ก็ให้เราพึงระลึกไว้เสมอว่าที่นี่คืออินเดีย และรสชาติที่ได้มาก็จะเป็นรสชาติอาหารไทย แต่เป็นสไตล์อินเดีย ทั้งเมล็ดข้าวรูปร่างหน้าตาแปลกๆ รสชาติที่เหมือนมีเครื่องเทศอยู่ในทุกเมนู ซึ่งนี่ก็ยังไม่นับรวมถึงเมนูแปลกๆที่อินเดียมีอีกมากมาย แนะนำเลยนะครับว่าวิธีการเอาตัวรอดง่ายๆในประเทศอินเดีย นอกจากจะเป็นมาม่ากระป๋องและก็โจ๊กแล้ว ก็ให้คุณเนี่ยสั่งไข่เจียวกินจะดีที่สุด และมันก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน แต่บางเมนูที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็พลาดไม่ได้นะครับ เพราะมันอร่อยจนต้องยกนิ้วให้กันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าหากใครอยากจะรู้ว่าอาหารอินเดียฉบับ original เนี่ยเป็นยังไง แนะนำว่าลองไปกินด้วยตัวเองดูสักครั้งจะดีที่สุดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวัฒนธรรมของอินเดียที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในวันนี้สำหรับอินเดียนั้นคือหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจที่สุดในโลก เพราะพวกเขามีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ ตั้งแต่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้คนเลยทีเดียว เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ